เงินได้ทวงเงินได้การเดินทางครั้งนี้นะ หรือถ้าเดินทางไกลก็แปลว่าพาเงินหรือหอบเงินกลับบ้าน อันนี้ดี โชคลาภจากแดนไกลด้วยนะคะใครที่เขาเรียกว่าใครที่เดินทางไกลอยู่แล้วแล้วก็ไปเจอไปจับลอตเตอรี่อะไรแบบนี้ได้เนาะมีโชคจากทางไกล อยากเปลี่ยนงานก็มีโอกาสได้ย้ายหรือได้เปลี่ยนงานใหม่ดีกว่างานเดิม ในเรื่องของการเรียนมันแปลว่าหนักและเหนื่อยในช่วงนี้ แต่ยังเรียนได้ อืมนะ เดินทางเอ่อแม่นมากค่ะขอบคุณมากสุขภาพค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เรื่องความรักกรุณาโสดเนาะคนที่มีคู่เนี่ยตัวเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราแบกภาระคนเดียว แฟนยังมีความสามารถเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินแต่ตัวแฟนต้องระวังปัญหาเรื่องสุขภาพ ตัวเราสัปดาห์นี้มีนสิ่งที่ต้องครองสิ่งที่ต้องมีสิ่งที่ต้องท่องเอาไว้เลยคือสติ บางครั้งมันจะเครียดกดดัน ตรงมากค่ะโสดสนิทไม่เป็นไรนะ อืม มีนเนี่ยขยันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วพอสัปดาห์นี้มันแปลว่าเหนื่อย มันแปลว่าเหนื่อย อืม เหนื่อยเครียดกังวลใจไม่เป็นไร ยังเอาตัวรอดได้นะเพิ่งโสดได้ค่ะโสดมานาน